ฟังด่วน อิชิอิ ว่าแบบนี้หลังทีมชาติไทยแพ้ญี่ปุ่นขาดลอย 0-5 ขณะที่โมริยาสึสร้างสถิติโหดต่อเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มควันหลงหลังเกมอุ่นเครื่องกันหน่อยที่ทีมชาติไทยของเราบุกไปแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นขาดลอย0-5นะครับเกมนี้เห็นได้ชัดถึงมาตรฐานของทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นที่ห่างกันไกลมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของการจ่ายบอลการเคลื่อนที่วินัยในเกมรุกและเกมรับซึ่งทีมชาติไทยของเราสู้ญี่ปุ่นไม่ได้แต่เป็นเรื่องที่แฟนบอลชาวไทยเข้าใจนะครับดูจากคอมเมนต์ต่างๆและยอมรับว่าการพ่ายแพ้ญี่ปุ่นมันมีโอกาสแพ้สูงมากๆอยู่แล้วแต่เกมนี้แบ่งเป็น2ครึ่งครึ่งแรกเนี่ยถ้าใครได้ดูนะครับการจัดตัวผู้เล่นของอิชิอิถือว่าเซอร์ไพรส์มีการให้โอกาสนักเตะลงหลายคนเลยนะที่เป็นหน้าใหม่ที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเซอร์ไพรส์แฟนบอลธีรศักดิ์ลงตัวจริงปฐมพลเจริญศักดิ์วีระเทพพิชาอุทาเอเลสดอเลาะปฏิวัติคำไหมครึ่งแรกถือว่ายื้อได้สนุกอย่างมากนะครับเล่นเกมรับช่วยกันเล่นเกมรับดีคอยสกัดได้ดีทำให้0-0แต่ญี่ปุ่นครึ่งแรกเนี่ยถ้าใครได้ดูเขาก็ยังไม่ได้จัดหนักยังไม่ได้เร่งอะไรมากแล้วก็ให้โอกาสตัวผู้เล่นหน้าใหม่เยอะแต่พอครึ่งหลังเนี่ย ไทยมีการเปลี่ยนผู้เล่นที่เป็นตัวความหวังลงมาแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าสภาพต่างๆเนี่ยโอ้โหพวกเขาค่อนข้างล้าหนักจริงๆแล้ววันนี้ก็โดนและครึ่งหลังเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็จัดเต็มส่งตัวรุกที่เป็นตัวหลักๆมานะเคตะนากามุระและสึโดอันแล้วก็มีจุนยะอิโตะอาโอทารังกะที่คุมแดนกลางได้เนียนเล่นดีมากก็ไล่กดยับเลยนะครับเป็นฟอร์มที่น่าผิดหวังอย่างมากของทีมชาติไทยในครึ่งหลังแพ้ไป5-0ครับคุณผู้ชม สถิติต่างๆเนี่ยโอ้โหญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าหมด อย่างชัดเจนครองบอลเนี่ยญี่ปุ่น 57% ทีมชาติไทย 43% ญี่ปุ่นเนี่ยโอกาสยิง24ครั้งทีมชาติไทย6ครั้งยิงตรงกรอบญี่ปุ่น9ครั้งทีมชาติไทย มีลูกของปฐมพลใช่ไหม ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ขณะที่ประตูเนี่ยญี่ปุ่นโอ้โหสบายเลย ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยเซฟไป 4 เตะมุมญี่ปุ่น 13 ทีมชาติไทย 3 ล้ำหน้าญี่ปุ่น 1 ทีมชาติไทย 1 จ่ายบอลทั้งหมดญี่ปุ่น 546 ครั้ง ทีมชาติไทย 415 ครั้งครับคุณผู้ชม โอ้โห เห็นได้ชัดว่าเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่อิชิได้เห็นถึงปัญหาของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง และคราวนี้จะต้องไปปรับไปแก้อย่างจริงจังแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวิธีการเล่น mindset ของนักฟุตบอลไทยหลายๆคน ต้องบอกว่ายังเล่นบอลที่ค่อนข้างช้า ถ้าไปดูฟุตบอลยุโรป ฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาไวมาก ประเด็นสำคัญคือฟุตบอลไทยลีกบ้านเรามันเล่นกันค่อนข้างช้าไง ถ้าจับและจ่ายในไทยลีก จับและจ่ายและค่อยเลี้ยงได้ในไทยลีก แต่สำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ โดยเฉพาะญี่ปุ่นเขา press เขาไม่มีเวลาเห็นได้ชัดว่าพอเราเล่นเกมรุกไปเราโดนปิดทุกทีเลย นี่คือปัญหาที่อิชิอิต้องไปแก้ไข แต่ก็ได้เห็นว่าอิชิกล้าที่จะ ให้โอกาสหลายๆคน และที่สำคัญผมมองว่าแนวทางในครึ่งแรกเนี่ยนั่นคือวิธีการของอิชิที่ชัดเจน เพราะเป็นชุดที่ซ้อมกับอิชิมานานในที่นี้คือมาซ้อมตั้งแต่วันแรกก็ไม่นานหรอกก็ประมาณ 6-7 วัน แต่ยังก็นานกว่าในช่วงครึ่งหลังอะที่เขาส่งตัวหลักลงมาก็ชุดนั้นแทบจะไม่ได้ซ้อมกับอิชิเลยซ้อมแค่ 3 วันเอง เห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเกมรับและดูดีขึ้นนะ และจังหวะการเล่นเนี่ยกล้าที่จะวางหลังลายมากขึ้น แต่ประสิทธิภาพยังต้องปรับต้องแก้อีกเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าเกมนี้เห็นชัดๆเลยว่าไทยเราห่างญี่ปุ่น หลายปีจัดๆพูดเลยนะครับ ญี่ปุ่นเขาไปอีก step แล้วเขาจะเร่งเขาจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งตัวหลักๆลงมาเนี่ยคนละชั้นจริงๆต้องยอมนะครับ หลังจบเกมนะครับมีบทสัมภาษณ์ของอิชิอิมาฝากกันหลังจากแพ้ไป 5 ประตู กับการประเดิมคุมทีมชาติไทย อิชิอิบอกว่าการได้ลงเล่นในสนามกีฬาแห่งชาติในวันขึ้นปีใหม่ เป็นประสบการณ์ที่วิเศษสำหรับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยแพ้แบบขาดลอย แต่อย่างที่เขาพูดไปเมื่อวาน ไม่ว่าจะโดนยิงกี่ประตู เราจะไม่ล้มลง นี่คือความท้าทายที่เขาเคยเจอมาก่อน ดังนั้นเขาจึงคุมทีมด้วยความภูมิใจตั้งแต่ต้นจนจบ นักเตะสู้ได้ดีมากๆแล้ว นี่คือการคุมทีมชาติไทยครั้งแรกของเขา เขาตระหนักว่าทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นห่างกันแค่ไหน ดังนั้นเขาจะนำประสบการณ์จากเกมนี้ไปใช้ในเกมการแข่งขันต่อไป แล้วก็เสียงวิจารณ์ต่างๆ อิชิอิก็ยอมรับแพ้ 5-0 ก็ต้องโดนวิจารณ์เป็นเรื่องปกติ แต่เขาจะน้อมรับคำวิจารณ์ไปแก้ไขและปรับปรุงทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งขึ้น และเขามองว่าเอเชียนคัพเนี่ยแหละจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาซึ่งผมก็มองเห็นด้วยนะว่าเดี๋ยวไปรอดูเอเชียนคัพเนี่ยจะได้เห็นทีมชาติไทยในแบบฉบับของอิชิเต็มๆได้ซ้อมเต็มๆได้ตัวผู้เล่นมาเต็ม หลังจากนั้นเราค่อยว่ากันแต่เกมเจอญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะแต่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปตั้งคำถามกับอิชิอิหรือจะไปไล่อะไรเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นงานที่ยากมากและมันเป็นการประเดิมคุมทีมชาติไทยที่เจอทีมระดับโลกอ่ะพูดง่ายๆมันมีโอกาสแพ้อยู่แล้วแต่แพ้ยังไงให้ได้ประโยชน์แพ้ยังไงให้ได้ไปต่อยอดซึ่งผมเชื่อว่าอิชิคงรู้แล้วว่าจะไปปรับปรุงแก้ไขในจุดตรงไหนนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอิหลังจบเกมส่วนทางฝั่งของนักเตะไทยกันบ้างเจริญศักดิ์วงกรครับคุณผู้ชม เจริญศักดิ์วงกรเนี่ยได้เปิดใจนะครับเขาบอกว่าดีใจที่วันนี้ได้โอกาสลงสนามก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วแล้วก็แฟนบอลก็เต็มทีมชาติไทยก็สู้ได้เต็มที่แล้วแหละแล้วก็รู้ดีว่าทีมชาติญี่ปุ่นก้าวไปเป็นทีมระดับโลกแล้ว วันนี้ครึ่งแรกก็สู้กันได้อย่างสนุกต้องยอมรับเราเห็นญี่ปุ่นจ่ายบอลพลิกบอลทำเกมเขามีรูปแบบที่ชัดเจนมาก และทำได้แข็งแกร่งเพราะเขาระดับโลกส่วนทีมชาติไทยเราต้องมีเวลามากกว่านี้ถ้าโค้ชอิชิได้คุมทีมมากกว่านี้มันจะดีขึ้นแน่นอนแต่ที่ผ่านมามันเป็นการเตรียมตัวที่กระทันหันและเราก็เก็บตัวกันไม่ครบทีมด้วย เจริญศักดิ์ก็พูดถึงปัญหาช่วงที่ผ่านมานะครับแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างอยู่แล้วเราต้องกลับไปทำงานหนักเพื่อเตรียมให้พร้อมสำหรับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของนักเตะหลังจบเกมอันนี้เป็นเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับต้องยอมรับห่างชั้นกับญี่ปุ่นมากสำหรับทีมชาติไทยเราแต่ เราก็ต้องไปในทางของเราปรับปรุงแก้ไขหลังจากนี้เราเหมือนนับหนึ่งใหม่อีกแล้วพูดตามตรงนะครับต้องให้เวลาอิชิเต็มๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะผมเชื่อว่า เขาน่าจะรู้ปัญหาและน่าจะทำทีมชาติไทยให้ดีขึ้นผมเชื่อว่าเกมเจอญี่ปุ่นทำให้อิชิตาสว่างหลายๆเรื่องในการที่จะแก้ปัญหาให้ทีมชาติไทยดีขึ้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้เราได้ตาสว่างจริงๆนะ เราตาสว่างหลายรอบแล้วแต่คราวนี้เราต้องเอาปัญหาไปแก้แบบจริงๆจังๆแล้วนะครับส่วนญี่ปุ่นกลายเป็นทีมระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับภายใต้การคุมทัพของโมริยาสึตอนนี้เนี่ยเขาสร้างสถิติที่สุดยอดและเป็นสถิติที่สุดๆของทีมชาติญี่ปุ่นเองเพราะเขาชนะมา9เกมติดต่อกันในการลงเล่นช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าโหดมาก3เกมหลังสุดญี่ปุ่นกดคู่ต่อสู้ไป15ลูกชนะไทย 5-0 ชนะซีเรีย 5-0 ชนะเมียนมา 5-0 ชนะตูนิเซีย 2-0 ชนะแคนาดา 4-1 ชนะตุรกี 4-2 ชนะเยอรมัน 4-1 ชนะเปรู 4-1 ชนะเอลซัลวาดอร์ 6-0 ครับคุณผู้ชมเห็นไหมเลยครับทำไมถึงบอกว่า 5-0 เนี่ยเข้าใจว่าแพ้ได้เพราะคุณไปดูสถิติของทีมชาติญี่ปุ่นยิงคู่ต่อสู้ 5 6 4 เม็ดเกือบทุกนัด มีนัดเดียวที่ 2-0 คือเจอตูนิเซีย โหดจริงครับตอนนี้สำหรับทีมชาติญี่ปุ่น นี่ขนาดชุดไม่เต็ม ลองชุดเต็มๆสิครับ บอกเลยว่านี่คือเต็งแชมป์เอเชียนคัพอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนหลังจบเกมโมริยาสึนะครับเขาก็พูดถึงทีมชาติญี่ปุ่นก็บอกว่าก็ให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่ได้ลงเล่น แต่ก็ถือว่าได้นักเตะที่จะไปลุยเอเชียนคัพแล้วนักเตะก็ทำได้ดี แล้วบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งที่จะเจาะเข้าไปง่ายๆ แต่นักเตะก็พยายามท้าทายตัวเองและยืนหยัดเล่นเกมรุกเพื่อยิงประตู และสุดท้ายก็ยิงได้ถึง 5 ประตูด้วยกัน ต้องชื่นชมและหวังว่าชนะเกมนี้จะทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นมีความสุขนะครับ โอ้โห สุดจริง เหนือคำบรรยายแล้วสำหรับญี่ปุ่นตอนนี้โหดมากๆครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่มาสอนทีมชาติไทยวิธีการเล่น ว่าระดับโลกเขาเป็นยังไงครับคุณผู้ชม และที่สำคัญผมจะบอกให้ว่าเราควรส่งนักเตะไปเล่นต่างประเทศเยอะๆ เหมือนที่ญี่ปุ่นเขาทำครับ นักเตะต้องผลักดันตัวเองสร้าง mindset ไปลุยญี่ปุ่น เพราะแค่เล่นอยู่ในไทยลีกฟุตบอลแบบไทยลีก เราไม่สามารถสู้กับระดับเอเชียได้นอน เพราะเป็นฟุตบอลที่ช้าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอยากเก่งอยากดีขึ้น ไม่ใช่แค่พัฒนาฟุตบอลไทยลีก ผมว่านักเตะไทยต้องไปเล่นต่างประเทศกันเยอะๆ ไปลีกที่ท็อปกว่าไทยลีกครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วย แล้วก็แนะนำนี้เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ